ตอนนี้ไม่ใช่แค่ประเทศออสเตรเลียเนาะทั้งโลกนี้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากมายเหลือเกิน ในปี 2025 นี้เนี่ยประเทศออสเตรเลียยังน่าอยู่หรือว่ายังน่ามาอยู่หรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะ พี่เอมี่จาก iMigration นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึง topic ที่หลาย ๆ คนถามมานะคะว่าในปี 2025 นี้เนี่ยประเทศออสเตรเลียยังน่าอยู่หรือว่ายังน่ามาอยู่หรือเปล่านะคะ บางคนยังอาจจะยังอยู่ที่ประเทศไทย แล้วก็กำลังตัดสินใจว่าเออควรที่จะมาเรียนหรือควรอยากที่จะย้ายมาอยู่ที่นี่เนี่ยออสเตรเลียเนี่ยมันน่าสนใจอยู่ใช่หรือเปล่านะคะ ก็พี่ก็จะมาออกความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็ดูกันว่ามันอาจจะช่วยน้อง ๆ ในการตัดสินใจกันได้นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยคือตอนนี้ไม่ใช่แค่ประเทศออสเตรเลียเนาะทั้งโลกนี้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากมายเหลือเกินประเทศอเมริกาเองเนี่ยก็เพิ่งเปลี่ยนประธานาธิบดีไปนะคะ ซึ่งการเลือกตั้งใหม่ของเขาโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็เปลี่ยนแปลงกฎหรือว่าอะไรหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นเยอะมากในประเทศอเมริกาของเขา ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศเขามันก็กระทบกับสถานการณ์ทั่วโลกด้วยเนี่ยบางทีคนต่างชาติที่กำลังจะไปเรียนที่อเมริกาเนี่ยเขาก็เกิดเอ๊ะจะไปดีไหมนะ หรือว่านโยบายของเขาเนี่ยมันจะมีผลกระทบดีหรือไม่ดีอย่างไร เขาก็เลยมองประเทศอื่น ๆ ประเทศที่ 2 หรือประเทศที่ 3 เผื่อไว้ในใจด้วยนะคะ นอกจากนี้คนก็ยัง search ว่าจะย้ายมานิวซีแลนด์ย้ายมาประเทศออสเตรเลียด้วยการ search ที่จะย้ายมาประเทศออสเตรเลียเนี่ยเพิ่มขึ้น 800%ซึ่งเราก็กลับมาดูกันที่ว่าเราประเทศออสเตรเลียเนี่ยยังน่าอยู่จริงหรือเปล่านะคะสำหรับพี่เองอยู่มาแล้ว 16-17 ปีเนี่ยก็ถือว่าก็ยังน่าอยู่นะถ้าเทียบกันกับประเทศอื่น ๆ ที่แบบไปเที่ยวหรือไปพบเจอมาหรือว่าได้ยินมานะคะ ก็ถือว่ายังน่าอยู่ แต่ว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนมันคงจะไม่เหมือนกับ 5 ปีที่แล้ว 10 ปีที่แล้ว 15 ปีที่แล้วอยู่ดีนะคะ เส้นทางของการที่จะได้ PR เนี่ยก็คือยากขึ้นมาก ๆ จากสมัยที่พี่เคยได้ยินหรือว่าคนก่อนหน้าที่มาหรือว่าตัวพี่เองที่มาหรือแล้วมาถึงปัจจุบันเนี่ยคือบางทีคนที่มาปรึกษาพี่เนี่ยวางแผนชีวิตที่จะได้ PR เนี่ยบางทีพี่พูดและอธิบายเขาเองพี่ยังรู้สึกท้อเลยรู้สึกว่าน้องคือมันไม่ใช่แค่มาเรียนแล้ว1 step เราจะได้ PR เลยมันต้องเรียนจบสอบภาษาอังกฤษ หางานทำหานายจ้างทำสปอนเซอร์กว่าจะได้ PR กลายเป็น 5-6 step ขึ้นไปคือ ถ้าคนไหนที่จะมาเอาวีซ่าง่ายๆ หางานง่ายๆ เอาเงินเยอะๆ เอาได้ PR ง่ายๆเนี่ยคิดว่าไม่มีแล้ว มันไม่มีอีกแล้วอะไรที่จะได้มาง่ายๆกับชีวิตเนี่ยค่ะใครที่จะมาออสเตรเลียที่อยากจะหาเงิน อยากจะหางานหรืออยากที่จะได้อยู่เป็นวีซ่าถาวรเนี่ยต้องมากับความตั้งใจและความพยายามมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เราคนเดียว เรามีคู่แข่งเรามีคนอื่นๆ ที่อยากจะไปถึงจุดหมายเดียวกันกับเราเนี่ยเยอะพอสมควร ซึ่งจุดหมายนั้นนะอาจจะไม่ได้มี100 spot 1,000 spot 10,000 spot คือทุกคนต้องแย่งชิงหรือทุกคนต้องแข่งขันนะคะ ซึ่งปี 2024 เนี่ยมีลูกค้าพี่หรือว่านักเรียนเองที่กลับเมืองไทยไปเยอะเหมือนกัน เพราะว่าหลังช่วงโควิดเนี่ยมีคนทำ YouTube คลิปวิดีโอหรือว่า TikTok อะไรต่างๆเนี่ยว่าประเทศออสเตรเลียมาง่ายหาเงินง่าย มาทำงานชั่วโมงเดียว 2 ชั่วโมง 3 วันก็ได้เงินเท่านี้เท่านั้นเนี่ยง่ายนิดเดียว แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้อธิบายหรือว่าพูดถึงด้านอื่นๆของประเทศออสเตรเลียด้วยจริงๆ คือประเทศนี้ก็ค่าครองชีพค่อนข้างที่จะสูงนะคะ คือบางคนเนี่ยคิดว่าโอเคหาเงินได้เท่านี้ชั่วโมงละเท่านี้ก็เพียงพอแต่จริงๆแล้วค่าใช้จ่ายค่าเช่าบ้านค่ากินค่าน้ำค่าไฟตั๋วรถไฟคือทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายทั้งหมด ซึ่งเขาต้องคิดรวมๆด้วยว่า คุ้มค่าหรือเปล่า บางคนที่จะมาหาอะไรง่ายๆเหมือนเดิมเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วนะคะ ส่วนสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยในโลกคือไม่ใช่อเมริกาอย่างเดียวที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทางยุโรปเองก็มีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลังโควิดก็มีลูกค้าจากยุโรปเนี่ยเพิ่มขึ้นทั้งการทำ general skill migration เอง หรือว่าการทำนายจ้างสปอนเซอร์วีซ่านะคะ เพราะว่าทางยุโรปเองเขาบอกว่าทางนั้นเศรษฐกิจเองก็ไม่ดีเหมือนกัน แล้วก็ผู้อพยพก็มากขึ้นทำให้หลาย ๆ อย่างคนว่างงานเยอะปัญหาสังคมอะไรก็แล้ว แต่เขามาเที่ยวประเทศออสเตรเลียมา working holiday หรือว่ามาทำงานแล้วรู้สึกติดใจอยากจะอยู่ที่นี่ก็เยอะขึ้นเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่คนไทยหรือคนเอเชียที่อยากที่จะย้ายมาที่นี่คือคนทั่วโลกเนี่ยก็อยากที่จะย้ายมาอยู่นะคะ สาเหตุที่คนยังเลือกประเทศออสเตรเลียอยู่ยังเป็น choice ระดับต้น ๆ อยู่ พี่คิดว่าข้อที่ 1 คือค่าแรงที่สมเหตุสมผล คือไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องแบบเรียนสูงมากจบด็อกเตอร์จะได้เงินสูงๆเท่านั้นจะต้องเป็นหมอเท่านั้นที่จะได้เงินเดือนสูงคือที่เนี่ยค่าแรงสำหรับคนที่ชนชั้นแรงงานเอง หรือว่าคนที่เรียนจบสูงๆมาอาจจะไม่ได้ต่างกันเยอะเลยนะคะ บางคนเนี่ยพี่รู้จักคือหมอฟันก็ได้เงินเดือนเท่านี้ช่างประปา plumber ก็ได้เงินเดือนเท่านี้ได้พอๆกันอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าพี่ให้ตัวอย่างคือเพื่อนบ้านพี่เนี่ย neighbor เนี่ยค่ะเขาทำงานเป็นคนขับรถไฟนะคะซึ่งคนขับรถไฟเราจะไปดูถูกว่าเฮ้ยจะได้เงินเท่าไหร่เชียวแต่จริงๆคนขับรถไฟในประเทศออสเตรเลียเนี่ยได้เงินเดือนเกือบปีละ 200,000 เหรียญนะคะซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียว แล้วเขาทำงานเป็นแบบคนขับรถไฟเมลเบิร์นซิดนีย์อะค่ะรอบดึกรถไฟส่งของอะไรเงี้ยค่ะฉะนั้นเขาทำงานแบบ 3 อาทิตย์ 3 weeks on ก็คือทำงาน 3 อาทิตย์แล้วก็หยุด1 week 3 อาทิตย์หยุด1 week ทุกๆ1 week ที่เขาหยุดเนี่ยเขาจะไปเที่ยวนิวซีแลนด์ไปเที่ยวญี่ปุ่นคือสรุปว่าทั้งปีเนี่ยเขาไปเที่ยวต่างประเทศทุกเดือน คือเขาได้เงินเยอะแล้วก็มีเงินเก็บเยอะมากนะคะจนพี่คิดว่าถ้าเรามาแล้วเราได้วีซ่าแล้วเราหางานทำที่เราคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องติดอยู่ที่สายอาชีพใดสายอาชีพหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเอง แล้วก็มองหา option หรือว่ามองหาโอกาสต่างๆ ให้กับชีวิตได้ ข้อ 2 ที่พี่คิดว่าทำไมประเทศออสเตรเลียยังน่าอยู่เสมอ ก็คือเป็นเมืองที่เปิดโอกาสให้กับหลาย ๆ คน หรือให้กับทุกๆ คนอย่างคนที่มาเป็น PR แล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะไปเรียนเพิ่มเติมเพื่อที่จะเพิ่มทักษะให้กับตัวเองได้ พี่เห็นบางคนเพื่อนพี่จบในสาขาบัญชีมา แต่พอมาทำแล้วรู้สึกเออไม่ใช่อะไรเงี้ยก็ไปเรียนอย่างอื่น ไปเป็นเรียนด้านพยาบาลเพิ่มขึ้น หรือว่าเรียนทางด้านเป็นครูอะไรเงี้ยค่ะฉะนั้นมันก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะเปลี่ยนสาขาอาชีพได้ทางรัฐบาลเองเนี่ยเขาก็มีการส่งเสริมให้เรียนฟรีหรือส่งเสริมให้ up skill กับคนหลาย ๆ ประเภทอยู่นะคะคนที่ถือวีซ่าหลาย ๆ ประเภทด้วย ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรามองดูได้ แล้วก็บางคนที่แบบเมื่อ 5 ปีที่แล้ว 2 ปีที่แล้วหรือไม่กี่ปีที่แล้วเองเนี่ยค่ะเขาสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวเปิดร้านอาหาร หรือเปิดเป็นเจ้าของกิจการตัวเอง ซึ่งหลาย ๆ คนก็ทำได้ด้วยดีนะคะ จะบอกว่าอยู่ที่เมืองไทยก็เปิดเป็นเจ้าของกิจการได้ก็ใช่แต่ว่าที่นี่คือเราไม่ต้องมีเส้นสาย เราไม่ต้องมีคนรู้จักคือเราไม่ต้องใช้เส้นสายในการที่เราจะประสบความสำเร็จ ถ้าตั้งใจขยันทำงานหรืออะไรเนี่ยก็ประสบความสำเร็จกันได้เหมือนกันนะคะ สิ่งสุดท้ายที่จะบอกประเทศออสเตรเลียทำไมน่าอยู่ก็คืออากาศบริสุทธิ์มันไม่จำเป็นต้องคือตื่นมาเปิดหน้าต่างแล้วแบบรู้สึกหายใจได้เต็มปอดแค่นี้มันก็รู้สึกดีกับชีวิตแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้บอกว่าทุกอย่างในชีวิตเนี่ยไม่ฟรีฟรีอย่างเดียวคืออากาศ แต่ตอนนี้จะบอกว่าหาอากาศบริสุทธิ์ก็อาจจะไม่ฟรีแล้วก็ได้นะคะเพราะว่าที่เมืองไทยก็ struggle กันพอควรเรื่องฝุ่นเรื่องอะไรต่างๆ pollution นะคะคือประเทศนี้ก็คือยังน่าอยู่ หลาย ๆ ข้อนะคะ จะพูดไปก็คงจะยาว แต่ว่าอยากจะบอกน้อง ๆ ที่อยากจะมาหรือว่าเพิ่งจะมาแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะไม่แน่ใจอะไรเงี้ยจริง ๆ แล้วทุกคนเนี่ยควรที่จะทำการบ้านมาพอสมควรว่าแบบมาแล้วประเทศนี้เนี่ยค่าตอบแทนสูง ค่าครองชีพสูงด้วย ก่อนที่เราจะมาเราอาจจะสอบถามคนอื่นเลยว่าเออรายได้ต่ออาทิตย์ประมาณเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายต่ออาทิตย์ประมาณเท่าไหร่ที่เราจะ expect อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะลองทำ Excel spreadsheet ดูว่าถ้าเราต้องหางานทำเพื่อที่จะ cover ทั้งค่าเรียนค่าเช่าบ้านอะไรเงี้ยมัน cover ได้หรือเปล่า คือถ้าบางคนมีที่บ้านพ่อแม่ support อะไรเงี้ยไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าคนไหนที่จะมาเป็นครอบครัวชนชั้นกลางแบบพี่เองเนี่ยถ้าจะมาแล้วต้องมาส่งเสียตัวเองเนี่ยไหวหรือเปล่าเราต้องถามตัวเอง หรือว่าบางคนเขามากับแฟนโอเคเขามี 2 แรงอันนั้นเขาไหวฉะนั้นเราก็ต้องทำการบ้านมานิดนึงไม่ใช่ว่าจะมาตายดาบหน้าสถานเดียว ซึ่งตอนนี้มันมีอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะซึ่งสามารถที่จะหาข้อมูลหาอะไรได้หลาย ๆ อย่าง เราควรที่จะทำข้อมูลทำการบ้านตรงเนี้ยให้แน่นก่อนที่เราจะมา หรือว่าพอมาแล้วเราก็ต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะว่าเราอยู่ได้จริง ๆ ใช่ไหมอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าบางคนมาแบบ 6 เดือนไม่ใช่เรากลับไปเพราะว่าจริงๆอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้มันยากคือคนที่มาคนเดียวเนี่ยอาจจะแบบ homesick ด้วยหรือว่าคือเอ้ยไม่เจอเพื่อนที่ดี ไม่เจอสังคมที่ดีอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าท้อแท้อยากกลับบ้านอันนี้ก็น่าเห็นใจ แล้วก็จริง ๆ คือเราต้องหาอะไรที่ยึดเหนี่ยวตัวเองไว้นิดนึงพอสมควรนะคะเพราะการที่เรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองจากกันไกลกับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยก็ต้องเก่งพอสมควรที่จะคิดว่าเออที่เราจะอยู่เองได้อะไรเงี้ยค่ะหรือว่าต้องมีความตั้งใจที่มุ่งมั่น บางคนเขามาคนเดียวแต่ว่าเขาอยากได้ PR พี่คะหนูจะไป PR มีวิธีไหนบ้าง 1 2 3 4 บอกให้หนูทราบหน่อยแล้วหนูจะไปพยายามตรงนั้น บางคนเขามาด้วยความตั้งใจแบบเนี้ยถึงจะไปได้ไกลนะคะ ต่อมาคือที่จะแนะนำก็คือคนที่จะมาเนี่ยควรที่จะหา connection ก็คือ connection หมายความว่าลอง search ดูในกลุ่มอะไรกลุ่มคนไทยซิดนีย์คนไทยในเมลเบิร์นหรือในเมืองต่างๆเนี่ยค่ะว่าจะมีงานอะไรว่างบ้าง เราจะมีหาเช่าบ้านอะไรได้ที่ไหน หรือว่าเราถนัดอาชีพอย่างเงี้ยเราอาจจะไปเข้ากลุ่มไม่ต้องกลุ่มคนไทยก็ได้มันเป็นช่างทาสีในเมลเบิร์นหรือว่าเป็นกลุ่มบาริสต้าในเมลเบิร์นเขาหางานกันยังไงอะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องเปิดโลกดูบ้างว่ามันมีงานอะไร available เพราะว่าสมัยก่อนที่พี่มาคือสิ่งเดียวที่ทำได้คือ print resume แล้วก็ไปเดินหยอดตามร้านนะคะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยคือบางคนเนี่ยอยู่ที่เมืองไทยเขาได้งานแล้วอะคือเพียงทีพี่ก็งงมากแบบยังไม่ทันมาเขาเข้ากลุ่มเขาส่งเรซูเม่ตั้งแต่ที่เมืองไทยมาปุ๊บได้งานเลยแบบไม่กี่วันถัดไปอะไรเงี้ยค่ะฉะนั้นคนเหล่านี้ก็ถือว่าเตรียมตัวได้ดีมากๆนะคะต่อมาสิ่งที่สำคัญที่สุดที่พี่คิดว่าเราจำเป็นมากๆก็คือภาษาอังกฤษเราต้องดีฝึกภาษาอังกฤษไว้ตั้งแต่ที่ไทยหรือว่าที่นี่ก็ได้นะคะฟังพูดอ่านเขียนทุกวันเนี่ยยิ่งภาษาอังกฤษเราดีเรายิ่งเปิดโอกาสให้กับตัวเองที่จะออกไปหรือว่าหาโอกาสที่ดีๆมากขึ้นกับชีวิตอะค่ะเพราะว่าบางคนเนี่ยภาษาอังกฤษไม่ดีคิดว่าเราเริ่มจากร้านไทยก่อนกลายเป็นว่าติดอยู่กับร้านไทยไปนานเลย5 ปี 10 ปีภาษาอังกฤษไม่พัฒนาอะไรเงี้ยแต่บางคนเนี่ยเขามาถึงเขาตั้งเป้าเลยว่าเขาจะไม่ทำงานร้านไทยไม่ได้บอกว่าร้านไทยไม่ดีนะคะแต่หมายความว่าเขาฝึกพัฒนาตัวเองเนี่ยไปร้านฝรั่งร้านญี่ปุ่นแล้วสุดท้ายค่าตอบแทนสูงขึ้นเขามีคนมาเห็นฝีมือเขาเห็นทักษะเขาเขาได้เลื่อนขั้นได้โปรโมทเป็นแบบ Executive Chef ได้เป็นเชฟขั้นสูงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าไปทำงานในองค์กรที่เป็นมีฝรั่งหรือคนออสเตรเลียเยอะได้รับค่าตอบแทนที่สมเหตุสมผลแล้วก็คนหลายคนมามองเห็นศักยภาพของเราอะไรเงี้ยค่ะฉะนั้นภาษาอังกฤษเป็นจุดเริ่มต้นที่เราควบคุมได้ หลาย ๆ อย่างเราอาจจะควบคุมไม่ได้ค่าครองชีพอะไรต่าง ๆ เกิดเหตุสุดวิสัยต่าง ๆ เราควบคุมไม่ได้ในประเทศออสเตรเลีย แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือเราจะพัฒนาภาษาอังกฤษ และเราจะให้เวลากับตัวเอง 5 นาทีทุกวัน 10 นาทีทุกวันในการพัฒนาภาษาอังกฤษเนี่ยเราเพื่อที่เราจะหางานที่ดีขึ้นได้ หาเพื่อนกลุ่มที่ใหญ่กว่าเดิม แล้วก็อาจจะหาโอกาสที่ดีขึ้นให้กับชีวิตนะคะ สุดท้ายถ้าถามว่าประเทศออสเตรเลียยังน่าอยู่ไหมก็คิดว่ายังน่าอยู่สำหรับสายตาพี่นะคะ มีโอกาสหลาย ๆ อย่างให้กับหลาย ๆ คนนะคะ แต่ว่าต้องเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นและมีความตั้งใจเท่านั้นนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่รับฟังแล้วก็รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณมาก ๆ ที่มีเพจ Facebook ด้วยนะคะ อย่าลืมเข้าไปดูกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ